ครับก็ขอสวัสดีน้องๆที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะ พี่ก็จะมาเล่าให้ฟังนะเล่าไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้พี่จะเล่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลายคนเนี่ย ถามนะครับ ถามเข้ามาว่า การที่เราจะดูแลคนไข้ นะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติเนี่ยเราอยากจะรับงานแบบนี้สำหรับน้องที่เป็น NAPN เนี่ย เราจะต้องอยู่ในแผนกไหนหรือว่า ไปฝึกงานในแผนกไหน ต้องบอกอย่างนี้ว่าครับว่า เวลาที่เราอยากจะ รับจ็อบในเรื่องไหนเนี่ย หรือหาเงินเพิ่มในด้านไหน เราต้องไปฝึกงานในตำแหน่งนั้น เช่น การที่เราอยากจะดูแลคนไข้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่จะดูแลคนไข้ได้เนี่ย นะสำหรับน้อง NA แล้วก็ PN เนี่ยจะต้องอยู่แผนก IPD หรือ ICU หรือ CCU เพราะอะไร เพราะว่าน้อง NA หรือ PN ที่อยู่ ICU CCU หรือ IPD เนี่ยผู้ป่วยในนะผู้ป่วยหนัก ไม่ว่าจะเป็นหนักทางด้านหัวใจอะไรพวกนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ นะจะได้ดูแลคนไข้แบบองค์รวมครับ คือดูแลคนไข้ตั้งแต่หัวจรดเท้าครับ ดูแลทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช็ดตัวลดไข้ อาบน้ำช่วยคนไข้นะพลิกตะแคงตัว การให้ออกซิเจน การ suction นะครับ การเคลื่อนย้าย นะครับ การ feed อาหาร การให้ออกซิเจน นู่นนี่นั่นครับ มันจะครอบคลุมทั้งหมดเลย คือ เราจะสามารถ รับจ็อบได้ ถ้าหากว่าเราอยู่ในแผนกเนี้ย นะเพราะว่าเราจะเห็นภาพว่าเราจะต้องดูแลคนไข้ยังไง หรืออีกแผนกหนึ่งก็คือแผนกเจาะเลือด สมมติน้อง NAPN คนไหนที่อยากจะไปรับจ็อบออกหน่วยเจาะเลือดเราก็ต้องไปอยู่ห้องแลบ เพราะห้องแลบจะฝึก NA หรือว่า PN เนี่ยให้เจาะเลือดเป็นเจาะเลือดได้ เขาจะ train เพิ่มเข้ามาเขาจะส่งไปอบรม นะครับ น้อง NA ก็จะต้อง น้อง NA หรือ PN ถ้าอยากรับจ็อบเพิ่มในเรื่องของการ ออกหน่วย เจาะเลือด เราก็ต้องไปอยู่แผนกนี้ หรือถ้าหากว่าอีกจ็อบหนึ่งก็คือจ็อบ สนามมวย นะจ็อบสนามมวยจ็อบเคลื่อนจ็อบส่งคนไข้ต่างจังหวัด นะเคลื่อนย้ายคนไข้ต่างจังหวัดต้องไปอยู่แผนก ฉุกเฉิน เพราะอะไร เพราะว่าฉุกเฉินมันเป็นแผนกบู๊ มันเห็นคนไข้แบบหลากหลายแบบ ทุกมิติอุบัติเหตุนู่นนั่นนี่ การเคลื่อนย้ายการช่วยเหลือคนไข้แบบต่างๆนะครับ การทำแผลสด การ เห็นเคสที่มัน ตีรันฟันแทง เห็นเคสแบบนี้เราสามารถจะช่วยเหลือได้ นะ พอเรามีประสบการณ์ตรงเนี้ย แล้วเราไปรับจ็อบ ในการที่จะออกหน่วยไม่ว่าจะเป็นออกหน่วยรถแข่งออกหน่วยสนามมวยหรือ refer ส่งคนไข้ กลับต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะรับเรา นะครับฉะนั้น สิ่งที่เราจะไปอยู่หรือจะไปฝึกเนี่ย เราก็จะสามารถหาเงินได้จากตรงที่เราไปฝึกงาน นะครับฉะนั้นน้อง NA หรือ PN ที่กำลังฟังคลิปเนี่ยอยู่ก็หนูก็ต้อง ลอง นะชั่งใจดูว่าเราเนี่ยเหมาะที่จะอยู่ แผนกไหน นะครับ ทีนี้พี่จะเล่าต่อนิดนึงว่าช่วง0ถึงปีแรกนะครับในการทำงาน NA ของพี่เนี่ย พี่อยากจะเล่าเจาะ ลึกลงไปอีกนิดนึงว่า ทำไมพี่ถึงพูดว่าทำเวลาที่เราย้ายของช่วงแรกทำไมต้องทำให้ตัวให้เบาที่สุด เพราะว่า เราต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุดครับ นะพึ่งตัวเองให้มากที่สุดหมายความว่าไงครับคือว่า พยายามพึ่งญาติพี่น้องให้น้อยลงที่สุดหรือ การใช้เงินที่มันไม่จำเป็นเช่นจ้างรถในการเคลื่อนย้ายห้องเคลื่อนย้ายของไปอยู่ที่อื่นแบบเนี้ย เพราะว่าตอนที่พี่ ทำงานนะช่วงเริ่มต้น อย่างที่บอกครับ ของที่ไม่จำเป็นพี่ให้รปภ.หมดให้คนอื่นหมดเอาเท่าที่จำเป็นแล้วพี่ก็ขนของเท่าที่ขนไหวนั่นแหละ นะกระเป๋า2ใบ3ใบเท่านั้นแหละขนขึ้นรถประจำทางแล้วก็ไปย้ายงานเลย ทุกครั้งที่พี่ย้ายงานย้ายหอพี่จะ แทบจะไม่ได้ต้องจ้างเลย นะครับคือเราต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุด2คือเราต้องทำเต็มที่ในทุกๆอย่าง ช่วงที่ฝึกงานอยู่ IPD แล้วก็ ER ที่โรงพยาบาลนะครับพี่ทำงานเต็มที่มาก ทำงานแบบเกินหน้าที่นะไม่กลัวว่าจะทำงาน ไม่กลัวว่าคนอื่นจะเขาเรียกว่าอะไร ไม่กลัวว่าเราจะเหนื่อยเลยนะครับใครอยากอู้อู้ไปพี่ทำงานเต็มที่มีความสุขกับการทำงาน คิดในใจว่าเราจะฝึกตัวเองให้เก่ง นะครับแต่พวกเราเนี่ยพวกเราเป็นเด็กสมัยใหม่เนี่ย ขออนุญาตพูดตรงๆนะพวกเราจะไม่รู้ว่ามีความคิดเหมือนพี่หรือเปล่านะ คือพวกเราจะชอบรู้สึกว่าทำงานนิดๆหน่อยๆพวกเราจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าตัวเองโดนเอาเปรียบ ถ้าคิดแบบนี้มันจะอยู่ในวิชาชีพนี้หรืออยู่ในสายงานนี้ไม่ได้ไม่นานนะครับ สุดท้ายเราก็จะออกจากอาชีพนี้ไป นะครับพี่ทำงานนี่พี่ไม่กลัวเลยว่าใครจะมองว่า จะอู้พี่จะเอาเปรียบพี่พี่ไม่สนเลยพี่ทำ ทั้งหมดเลยคนเดียวบางทีคนอื่นเขานั่งดูนั่งเล่นโทรศัพท์พี่ไม่สนใจพี่จะทำนะครับ พอพี่ทำแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ เวลาที่มันเกิด ข้อผิดพลาดขึ้นอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ย หรือพี่ทำอะไรผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ย พี่พยาบาลจะไม่ค่อยว่าพี่ เพราะพี่ทำงานเต็มที่และก็ทำงานอยู่คนเดียวหรือทำงานอยู่ไม่กี่คนนะครับ เขาก็จะรู้สึกเกรงใจเพราะว่าเราทำงาน เขาจะไม่ด่าเรา ต่อให้มันมีความผิดพลาดเขาจะรู้สึกว่าโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วย นะ ความผิดพลาดในที่นี้คือไม่ได้ผิดพลาดอะไรเยอะแยะนะ อาจจะเป็นแค่ส่งใบยาผิด นะส่งแลบ ส่งใบแลบช้า นะครับ ส่งของช้าอะไรแบบเนี้ยที่มันผิดเล็กๆน้อยๆเขาก็จะมองข้ามไป นะครับ ข้อต่อมาคือ ช่วง0ถึง1ปี นะครับ พี่ลำบากแค่ไหนนะ พี่ไม่เคยเล่าให้พ่อให้แม่ฟังเลย พี่เล่าให้พ่อให้แม่ฟังหลังจากที่พี่เรียนจบพยาบาลแล้ว แล้วก็พี่เล่าให้เพื่อนฟังอ่ะ เพื่อนยังบอกว่า มึงโม้อะไรวะ เพราะพี่ลำบากจนเขาไม่เชื่อว่าพี่จะผ่านมันมาได้ จนเขาไม่เชื่อว่าสิ่งที่พี่พูดอ่ะมันเป็นความจริง นะครับ พี่จำได้เลย พี่เจอเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ม.3 น่ะ แล้วไปเจอกันช่วงกลับบ้าน พี่ก็เจอกันนะ แล้วก็เล่าทุกสุขดิบนะ แล้วพี่เล่าเรื่องพี่ฟัง เขาฟังแล้วก็นิ่งเงียบ แล้วก็ พอพี่พูดจบ เขาก็บอกว่ามึงโม้อะไรวะ คือพูดเหมือนไม่เชื่อ แต่พี่ก็หัวเราะ พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร พอพี่เข้าใจว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะ มันหนักมากอ่ะ มันลำบากมากอ่ะ แต่พี่ก็ไม่เคยปริปากให้พ่อแม่รู้เลยว่าพี่ลำบาก นะ เหมือนในคลิปใน YouTube ที่เราเห็นว่าพอโตขึ้นเนี่ย เราจะโกหกพ่อแม่ว่าเราสบายดี แบบนั้นเหมือนแบบนั้นเลยนะ พี่ก็ทำแบบนั้น นะครับ และพี่คิดเสมอว่า นะครับ ถ้าเรามีวุฒิปวส.หรือวุฒิปริญญาตรีเนี่ย เราจะได้เงินเดือนที่สูงขึ้น พอมีเงินเดือนมากขึ้นเราจะสบายขึ้น พอเราสบายขึ้นคุณภาพชีวิตเราก็จะดีขึ้น เราก็จะแบ่งให้พ่อให้แม่ได้ ดูแลพ่อแม่ได้ดี เราก็ไม่ต้องทำงานหนักแล้ว พี่คิดอย่างนั้นจริงๆ ฉะนั้นพี่ถึงบอกเสมอว่านะครับ คลิปพี่ส่วนใหญ่นะครับ คนที่เข้ามาฟังสำหรับน้อง NA นะ พี่ไม่สนับสนุนให้เรียน NA อย่างเดียวแล้วทำงานไปตลอดชีวิต ไม่เคยสนับสนุนเลย นะ สนับสนุนให้เราเนี่ย ก้าวไปสู่ยังจุดที่เราตั้งใจ ก้าวสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ เราอยากเป็นอะไรเราตั้งไว้ ใช้ NA เป็นแค่ทางผ่าน NA เนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่ง PN เนี่ย มันเหนื่อยครับ มันหนักจริง นะ ใครบอกว่าสบายไม่จริงหรอก มันเหนื่อยมันหนักนั่นแหละ แต่ถ้าเทียบกับงานแบกอิฐแบกปูนแบกหามงานตากแดด มันก็สบายกว่าเยอะครับ สำหรับคนที่ พ่อแม่เลี้ยงมาสบาย หรือไม่เคยทำงานหนัก พี่ถ้าได้ฟังคลิปนี้พี่ก็ว่าเราลองพิจารณาตัวเองว่า เราพร้อมที่จะทำงานหนักหรือเปล่า เราพร้อมที่จะเรียนรู้หรือเปล่า ถ้าเราคิดว่าเรารับไม่ไหวไม่ต้องมาเรียนครับ เสียเงินพ่อแม่เปล่าๆนะ ไปเรียนหลักสูตรปริญญาตรีทั่วไป นะครับไม่ต้องมาเรียนในงานสาย NA หรือแม้กระทั่ง PN เพราะงานพวกนี้ มันจะ เหนื่อยพอสมควรเพราะอะไรเพราะว่า NA เป็นตำแหน่งที่เล็กที่สุดสูงขึ้นมาก็จะเป็น PN เวลาพี่พยาบาลงานล้นมือก็ต้องเรียกใช้ NA PN อยู่แล้ว นะ ฉะนั้นถ้าเราไม่มีความสุขไม่ได้เต็มใจที่อยากจะช่วยเหลือคนไข้ไม่ได้เต็มใจทำงานในสายงานเนี้ย พี่ว่าเราคิดให้ดีๆก่อนที่จะเข้ามาเรียน นะพี่เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกัน แต่สำหรับคนที่แบบว่ายอมที่จะเรียนรู้ยอมที่จะทำงานหนักยอมเพื่อที่จะสร้างตัวเองก่อนยอมลำบากก่อน นะเพื่อที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือหนึ่งเพื่อที่ก้าวไปยังจุดที่เราตั้งใจเนี่ย พี่ว่า NA ให้ได้มาถูกทางแล้วแหละเพราะว่าพี่ทำได้เราก็ทำได้นะ พี่มองอย่างนั้น นะครับ ช่วง0 ถึง 1 ปีนี่แหละเป็นช่วงที่พี่ทำงานแล้วก็ค้นหาตัวเอง มากที่สุดเลย เป็นช่วงที่ คิดว่าตัวเองถนัดอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรไม่ถนัดอะไรมีความสุขกับเรื่องอะไร นะครับแล้วพี่ใช้ ช่วง0 ถึง 1 ปีนี่แหละ ในการหาตัวเองให้เจอ นะครับ พี่ทำงานช่วงที่อยู่ เป็น NA ที่โรงพยาบาลพัทยาอินเตอร์นะพี่ทำงานประมาณ8แผนกนะครับ แผนกไหนขาดพี่วิ่งแบบพี่ขอไปทำหมดนะครับพี่ยังจำได้เลยนะครับแผนกกายภาพพี่ก็ไปแผนกทันตกรรมพี่ก็ไป นะ แผนก IPD แผนก ICU นะครับแผนกห้องแลบ แผนก store คือคลังสินค้าพี่ก็ลงไปช่วย นะพี่ลงไปช่วยประมาณ6แผนกนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ6 ถึง 8 แผนกนะครับ เพื่อที่จะค้นหาว่าเราถนัดอะไร เราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งนะครับในชีวิตพี่ก็คือการตั้งเป้าหมาย นะช่วงที่เราค้นหาตัวเองแล้วก็เราตั้งเป้าหมายนี่แหละ เวลาที่เรามีเป้าหมายแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นภาพตัวเองได้ชัดขึ้น พี่ก็ตั้งเป้าหมายตอนอายุประมาณนี้แหละประมาณ 17-18 นี่แหละช่วง0 ถึง 1 ปีที่ทำงานนี่แหละพอหาตัวเองเจอก็เลยตั้งเป้าหมายเลย การตั้งเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะตั้งนะครับก็คือไปซื้อหนังสือ นะ ซื้อหนังสืออาจารย์สมคิดระวางกุลนะครับเราลองค้นดูได้ใน C1 Book ใน Google ในเพจอาจารย์ก็ได้นะการตั้งเป้าหมาย นะครับจากเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากินสู่ ประสบความสำเร็จก่อนอายุ 25 อาจารย์สมคิดเป็นคนเขียนเรื่องนี้แล้วพี่ก็เอาข้อมูลจากในนั้น นะมาประยุกต์มาดัดแปลงมาเป็นเส้นทางพี่ แล้วพี่ก็ตั้งเป้าหมายตอนอายุ 18 นะครับแล้วก็พี่ ถามว่าทำสำเร็จไหมตอนอายุ ตอนนี้ก็ นะ30หน่อยๆแล้วถามว่า ใช้เวลา10ปีนะพี่ตั้งเป้าหมายตอน18แล้วพี่ก็ บอกตัวเองว่าพี่จะใช้เวลา12ปีในการที่จะ ทำตามเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จ นะ พี่ก็ นะทำเลียนแบบอาจารย์พี่ตั้งเป้าหมายอย่างอาจารย์สมคิดเลยพี่ตั้ง5ข้อเหมือนกันแต่พี่ทำสำเร็จ2ข้อโทษทีทำสำเร็จ3ข้อเหลืออีก2ข้อที่พี่ยังค้างไว้และตอนนี้พี่ก็ยังพยายามทำเป้าหมาย2ข้อให้สำเร็จอยู่ ถึงแม้ว่าจะเลยมาปีหนึ่งก็แล้วแต่ นะพี่ก็พยายามที่จะทำข้อนี้อยู่ นะ สิ่งที่พี่กำลังเล่าคืออะไร พี่กำลังจะบอกว่า คือ พี่เรียน NA ไม่ได้จะเป็น NA ตลอดชีวิตหรือแม้กระทั่งเรียนพยาบาลนะครับ พี่ยัง พูดเลยครับวันปฐมนิเทศวันเรียนพยาบาลครั้งแรกกับรุ่นพี่นะครับพี่บอกเลยนะว่าพี่ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นพยาบาลตลอดชีวิตนะ พี่พูดคำนี้เลยนะครับ แล้วพี่ก็ทำงาน ในโรงพยาบาลนะครับแค่5ปีไม่ถึงด้วยซ้ำพี่ตั้งเป้าหมายว่าพี่จะอยู่ในโรงพยาบาลแค่5ปีหลังจากนั้นพี่จะออกมาทำ ตาม ความฝันพี่หรือตามสิ่งที่พี่ถนัดแล้วพี่ก็ออกมาณตอนนี้นะครับถามว่าพี่ทำอะไรนะก็เล่าย้อนให้ฟังสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกนะครับ พี่ไม่ได้ทำงานโรงพยาบาลแล้วแล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นข้าราชการรัฐแล้วก็ไม่ได้เป็นพนักงานเอกชนพี่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็คือพี่ทำคลินิกดูแลพม่า นะดูแลชาวต่างชาติพม่าย้ำเอาพม่าจริงๆนะ 90% และอีก 10% ก็จะเป็นคนไทยก็มีบ้าง นะพี่ทำคลินิกเปิดแค่ช่วงประมาณ5โมงถึง3ทุ่ม ในทุกๆวัน นะครับ แค่นั้นแล้วก็มีงานสอน นะสอน CPR AED แล้วก็ First Aid หรือแม้แต่สอนพวกน้อง NAPN แล้วก็ RN แล้วก็พี่ก็มีห้องเช่าให้พม่า5ห้อง นะพี่มีห้องเช่านะครับ มีห้องเช่า5ห้องครับให้พม่าเช่านะแล้วก็พี่ก็เก็บกินเก็บแบ่ง นะเป็นค่าเช่าสิ่งที่พี่เล่ามาทั้งหมดคือพี่เพียงจะบอกว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วก็เบาขึ้น พอเราอายุ30เราสามารถไม่ต้องทำงานก็ได้ถ้าเราวางแผนดีๆ นะพี่ทำได้เราก็ทำได้ เพื่อนสนิทพี่นะใช้คำว่าเพื่อนสนิทเพื่อนรักพี่นะทั้ง3คนนะครับที่พี่สนิทแล้วก็รักมาก ทุกคนไม่ได้เป็นพนักงานรัฐและไม่ได้เป็นพนักงานเอกชนไม่ได้เป็นราชการทุกคนเป็นเจ้าของธุรกิจหมดเลยแล้วก็ทำงานเบามากสบายมาก นะครับแล้วเวลาที่เหลือทำอะไรครับเวลาที่เหลือดูซีรีส์เกาหลีดูหนังพักผ่อนผ่อนคลายแค่นั้นเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับแฟน อยู่กับพ่อแม่ อันนี้คือสิ่งที่พี่ได้แล้วก็เพื่อนพี่ได้ทั้ง2คนรวมกับพี่ก็เป็น3คน พี่กำลังจะบอกว่าพี่ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะ แต่พี่กำลังเล่าให้ฟังว่า นะครับ ถ้าเรามีเป้าหมาย เราก็สามารถที่จะทำได้ เดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวพี่จะลงลึก อีกทีนะ แล้วก็จะเล่าต่อด้วยว่าพี่ทำยังไงหลังจากที่พี่ นะครับเข้ามาที่กรุงเทพนะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่วันนี้พี่จะมาขยายความหรือขยายคลิปให้ฟังเฉยๆว่า นะครับ พี่นะครับทำอะไรอยู่แล้วก็อยากบอกอะไรกับเรานะครับ สวัสดีครับ